สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองที่เคารพทุกท่านและสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะคุณครูชื่อคุณครู Sudarat sitti วันนี้เรามาลากเส้นกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆให้เด็กๆฟังและลากเส้นตามคุณครูเลยนะคะ เอาดินสอไว้เส้นข้างบนใส่เม็ดฝนค่ะเด็กๆใส่ขาหน้าลงมานิดนึงค่ะเด็กๆเอาดินสอไว้บนขาหน้าลากหลังคาไปข้างหลังแล้วมีตะขอนิดนึงค่ะ เอาดินสอไว้กลางหลังคาใส่หนวดมาข้างหน้าค่ะเอาดินสอไว้ตรงกลางลากขาลงมานิดนึงแล้วใส่ก้นไปข้างหลังหน่อยนึงค่ะ เอาดินสอไว้ตรงกลางใส่หนวดชั้นที่สองค่ะเด็กๆเอาดินสอไว้ปลายหนวดลากขาลงมาตรงๆ เอาดินสอไว้บนขาใส่หลังคาไปข้างหลังแล้วลากขาหลังลงมาให้เท่ากันค่ะใส่ตะขอนิดนึง ต่อไปใส่หนวดข้างในค่ะเด็กๆเอาดินสอไว้กลางหนวดลากหลังคาไปข้างหลังหน่อยหนึ่งใส่หนวดชั้นที่สอง เอาดินสอไว้หน้าหลังคาเล็กใส่หนวดมาด้านหลังค่ะ ปิดประตูค่ะ อ่านออกเสียงพร้อมกันเลยนะคะฉางแปลว่า หน้าต่าง เอาดินสอไว้ข้างบนลากขาลงมาตรงๆค่ะเด็กๆ ต่อไปใส่เม็ดฝนข้างบนค่ะ เอาดินสอไว้ใกล้ๆเม็ดฝนใส่หลังคาไปข้างหลังค่ะแล้วลากขาลงมาตรงๆแล้วมีตะขอไปข้างหน้านิดนึงค่ะ ออกเสียงพร้อมกันนะคะเหมือนแปลว่าประตู เอาดินสอไว้ข้างบนใส่หลังคาไปข้างหลังนิดนึงค่ะ จากนั้นเอาดินสอไว้ข้างบนอีกลากขาลงมาตรงๆแล้วมีตะขอหน่อยนึง เอาดินสอไว้ที่จักแร้หน้าลูกใส่แขนมาข้างหน้าค่ะเอาดินสอไว้ที่จักแร้หลังใส่แขนมาข้างหลังค่ะต่อไปลากหลังคาไปข้างหลังนิดนึงค่ะเด็กๆเอาดินสอไว้บนหลังคาขาเป๋มาข้างหน้าค่ะ ต่อไปเอาดินสอไว้ตรงกลางหลังคาขาเป๋มาข้างหลังค่ะ ใส่หลังคายาวชั้นที่สอง ต่อไปเอาดินสอไว้ข้างหลังค่ะใส่ขาลงมาตรงๆแล้วมีตะขอไปข้างหน้าค่ะ ต่อไปใส่ขาหน้านิดนึง เอาดินสอไว้บนขาหน้าใส่หลังคาไปข้างหลังนิดนึงลากขาลงมาให้เท่ากันค่ะ ปิดประตูกล่องหน้าต่างค่ะ เอาดินสอไว้ข้างบนค่ะ ลากหลังคาไปข้างหลังตรงๆ ขาเป๋มาข้างหน้าค่ะ จากนั้นลากขาลงมาตรงๆ แล้วมีตะขอไปข้างหน้าค่ะเด็กๆ เอาดินสอไว้ตรงกลาง ลากไปข้างหลังยาวๆเลยค่ะ ออกเสียงพร้อมกันนะคะ อี้จือ แปลว่าเก้าอี้ เหนื่อยจากการเขียนแล้ว เรามาร้องเพลงพร้อมกันนะคะ
我和小星星 ฉันและดาวดวงน้อย
星星星星满天下，我和星星打电话，小星星你好，天空中把眼眨，你离我们有多远？你那上面有点傻，你那上面有点傻。星星打开信号灯，一闪一闪光光的，小朋友快长大，学好本领来侦查，来火箭呀加飞船，欢迎你们来观察，欢迎你们来侦查。
แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะเด็กๆ ใจเจียน